สวัสดีครับทุกท่าน วิดีโอนี้เป็นวิดีโอสุดท้ายนะครับในชุดการติดตั้ง CentOS Percona และ Samba Server เพื่อใช้งานในคลินิกขนาดเล็กนะครับ ในวิดีโอสุดท้ายนี้ผมจะแนะนำการติดตั้งตัว Samba Server นะครับเพื่อที่จะใช้ ในการ share file นะครับภายในคลินิก เพื่อที่จะทำให้เครื่องลูกทุกเครื่องสามารถที่จะมองเห็นไฟล์ และทำให้เซิร์ฟเวอร์เนี่ยนะครับเป็นที่เก็บไฟล์โดยรวมของคลินิก แนวคิดของการ share file ก็คือนะครับ โดยปกติแล้วเซิร์ฟเวอร์เนี่ย จะมีเนื้อที่ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือประมาณ 500 จิกนะครับ แต่ยังไงก็ตามตัว database ที่เราใช้เนี่ย ก็ขนาดอย่างมากที่สุดก็ผมว่าไม่เกิน 100 เมกหรอกครับ ดังนั้นที่ที่เหลือเนี่ยประมาณอีก เกือบ 500 จิกเนี่ยเราจะใช้ทำอะไรนะครับคำตอบก็คือเราสามารถจะใช้เพื่อการ share file หรือเป็นที่ที่เก็บไฟล์บางอย่างในคลินิก เช่น ตัวโปรแกรมอัปเดตของ winclinic เอง อัปเดตแอนตี้ไวรัสหรือสิ่งอื่นๆนะครับ ที่เราสามารถจะแชร์ในระบบและสามารถที่จะดึงไฟล์นั้นมาใช้ได้นะครับ หลักการก็คือเราจะมีทำการ ลง Samba Server นะครับให้ดูในไฟล์ Percona winclinic txt ที่ผมให้ไปจะมีหัวข้อข้างล่างนี้ครับ เห็นว่าติดตั้งไฟล์ Samba ติดตั้ง Samba file share ในคลินิกนะครับ เราจะเริ่มติดตั้งกันนะครับในวิดีโอนี้ ในที่นี้ผมได้เปิดเซิร์ฟเวอร์ไปแล้วของผมเป็นเซิร์ฟเวอร์เสมือนนะครับ เข้าที่ SSH นะครับ Quick Connect เซิร์ฟเวอร์เราอยู่ที่ IP .4 ใช่ไหมครับ root 22 กด Connection ใส่ password 1 2 3 4 5 6 โอเค คราวนี้ได้ล็อกอินเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เราใช้ในการ ใช้งานโปรแกรม winclinic นะครับ อันดับต่อไปเราจะใช้ คำสั่ง yum install นะครับ samba copy มานะครับ <coughs> paste เหมือนเดิม <coughs> พอดีเน็ตช้ามาแล้วครับ แล้วก็ ตอบ yes นะครับ เพื่อจะติดตั้ง มันก็จะดาวน์โหลดแพ็กเกจดังกล่าวมา โหลดมานะครับ โอเค ในที่สุดตอนนี้มันก็ได้ ติดตั้ง Samba แล้ว แต่ตอนนี้คือ Samba ยังไม่ทำงานนะครับ เราจะต้องทำการ config Samba ก่อนนะครับ อันดับต่อไปจะเป็นการเช็คว่าเราได้ติดตั้งสมบูรณ์หรือเปล่า ให้เรา Copy ไปนะครับ rpm qa samba ซึ่งก็จะรายงานมาว่าตอนนี้ Samba เวอร์ชัน3.6 ได้ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดไม่เห็นบรรทัดนี้นะครับ ให้เริ่มทำการติดตั้งใหม่นะครับ เพราะอาจจะมีการผิดพลาดในขั้นตอนการติดตั้ง แต่ตอนนี้เราได้ติดตั้ง Samba เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์แล้ว แต่ยังไม่ทำงานนะครับ อันดับต่อไปนะครับ เราจะทำการสร้างโฟลเดอร์ ซึ่งจะเป็นโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์ของเรานะครับ เป็นไฟล์ที่เราจะต้องการแชร์ในระบบเน็ตเวิร์กนะครับ ให้ออกจากตัวนี้เครื่องหมายนี้เครื่องหมายตัวหนอนนี่คือเครื่องหมายของโฟลเดอร์ root นะครับ ให้ออกจากโฟลเดอร์ root ก่อนนะครับ โดยใช้คำสั่ง cd backslash นี่นะครับ copy paste ก็ได้ครับ โอเค ตอนนี้เข้าสู่โฟลเดอร์ เข้ามาอีกโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ เราลองดูว่าตอนนี้เราอยู่ในโฟลเดอร์ใด โดยการขีด ls ขีด l ตอนนี้เป็นโฟลเดอร์หลักของตัว Linux แล้ว อันดับต่อไปเราจะทำการสร้างโฟลเดอร์ ผมในที่นี้ผมใช้โฟลเดอร์ที่เรียกว่า share นะครับ ผม copy มา copy โฟลเดอร์นี้มา <coughs> สร้างโฟลเดอร์ปั๊บนะครับ เราคำสั่งก็จะเหมือนเดิมครับ กดคำสั่งไปมันก็จะไม่มี error อะไรขึ้น เงียบๆอย่างนี้แหละครับ ถือว่าคำสั่งทำงานโดยสมบูรณ์แล้ว อันดับต่อไปเราจะทำการเปลี่ยน permission นะครับ เพื่อให้ use Samba สามารถ access folder นี้ได้ โดยการใช้คำสั่ง chmod นะครับ paste นะครับ อย่างนี้ได้เปลี่ยน permission เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> เราทำการขีด ls ใช้คำสั่ง ls ขีด l เพื่อจะดู <coughs> จะสังเกตว่าตอนนี้แชร์เป็นโฟลเดอร์สีเขียวนะครับ เหมือนกับ temp เป็นโฟลเดอร์ที่สามารถ access ได้นะครับ เห็นตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่ามันสามารถจะทั้ง read write ได้หมดเลย access ได้ทั้งหมด เพื่อเป็นลักษณะนี้จะสามารถ นำถ้า permission เป็นลักษณะนี้นะครับ มันจะสามารถที่จะ ลงแล้วติดลง Samba แล้วทำให้ ลงแล้วก็ access นะครับ เพื่อใช้ไฟล์ในโฟลเดอร์นี้ได้นะครับ อันดับต่อไปเราจะทำการ config ตัว Samba นะครับ config ตัว Samba เราก่อนอื่นก็คือเราต้องใช้ไฟล์ config ไฟล์ config ที่ผมให้เตรียมได้พวกท่านจะเป็นไฟล์ config ง่ายๆนะครับ ในที่นี้มาดูความหมายของไฟล์ config ก่อนนะครับ ในไฟล์ config เนี่ยจะมี global นะครับกับ share definition share definition นี่ก็คือชื่อโฟลเดอร์ที่เราต้องการให้ตัวเซิร์ฟเวอร์ของเราแชร์ไฟล์นะครับ workgroup เราจะรู้ได้ไงว่าของเราเนี่ยจะเป็น workgroup ไหนนะครับ ผมได้แนะไว้แล้วให้เราใช้คำสั่ง net config workstation จาก command line ได้เข้า command line เลยครับ cmd นะครับ นี่เข้าในเครื่องลูกข่ายนะฮะ แล้วเราก็พิมพ์ไปเลยครับ net นะครับ config workstation ปั๊บ <coughs> นี่ครับ ตอนนี้คือ workstation domain เป็น workgroup ดังนั้น ข้อมูลตรงนี้ถูกต้องไม่ต้องแก้ Server string ก็คือมันจะเป็นชื่อของ server นะครับ เมื่อ access เข้าไปจะมีการโชว์ server string นะครับ ตัวนี้ใช้คำว่า Scenic Server นะฮะ share ก็คือปล่อย share file นะครับ ตัวนี้ก็คือโฟลเดอร์ที่เราแชร์ไปนะครับ นี่นะครับ คือโฟลเดอร์นี้นะครับโฟลเดอร์นี้ นี่นะครับโฟลเดอร์แชร์ browsable writable นะครับ Guest OK หมายความว่าสามารถที่จะ access ได้โดยไม่ต้องใช้ username password นะครับ หลังจากนี้เมื่อเราได้เข้าใจเรื่องไฟล์ smb แล้วนะครับหรือไฟล์ config.conf แล้ว ให้เรา copy นะครับ ไฟล์เดิมแล้วก็ให้เปลี่ยน copy ไฟล์เดิมกลายเป็นไฟล์ backup bak นะครับ โดยการ copy paste โอเค ในส่วนนี้เราก็ copy ทำไฟล์ backup เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ลบไฟล์ config เดิมนะครับ copy <coughs> paste มันจะถามว่าต้องการจะลบไฟล์ config หรือไม่ให้ตอบ yes กด y enter ตอนนี้ได้ลบไฟล์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> อันดับต่อไปให้เรา copy ไฟล์ smb ที่ผมเตรียมให้กับทุกท่านนะครับ ในนี้นะคะ ที่ผมเตรียมให้ทุกท่านก็คือเนี่ยครับ smb.conf นะครับ ให้ก๊อปไปที่ etc นะฮะ แล้วก็หาคำว่า samba samba นี่นะครับ samba นะครับ <coughs> ให้เรา copy ไปเลยครับ copy ตัวนี้ไปวางใน samba โอเคนะครับ copy ไปแล้วก็โยกไปวางเลยนะครับ หลังจากที่เรา copy เสร็จแล้วนะครับ <coughs> ต่อไปเราก็จะ start service ของ Samba นะครับคำสั่งเดิมๆครับ service nmb start smb start และ nmb start นะครับ ต้อง start 2 ตัวนะครับ Samba นะครับ service nmb smb นะครับ <coughs> โอเค เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะ เมื่อ start แล้ว condition โอเคนะครับ เราก็จะสั่งให้ Service SMB และ NMB ซึ่งเป็น Service ของ Samba เปิดทุกครั้งที่เปิดเครื่องโดยใช้คำสั่งเดิม chconfig smb on นะครับ ที่ได้เคยบอกไว้แล้ว กด 1 ทีนะฮะ แล้วก็ chconfig nmb on โอเคครับ ในตอนนี้ก็คือ Server Samba ของเราทำงานอย่างสมบูรณ์แล้ว เราก็ exit ออกจากหน้า control หน้านี้ได้นะครับ ต่อไปเราจะทดลองเข้าจากเครื่องลูกข่ายนะฮะ โดย ง่ายๆครับวิธีการเข้าของเราก็คือ มาที่ My Computer นะครับ slash slash อะไรครับ 192.168.1.4 เห็นไหมครับ Clinic Share สามารถเข้าได้แล้วนะครับ Clinic Share คืออันนี้นะครับ นี่ Clinic Share นะฮะ Clinic Share เห็นไหมครับ โอเค เมื่อเรา Clinic Share เราจะทดลอง Copy ไฟล์ ผมจะลอง Copy ไฟล์เล่นๆ ลองเอาไฟล์ Percona ก็ได้ครับ Copy จะเห็นได้ว่าเราสามารถ Copy ไฟล์เข้าไปใน Server Samba ได้ แล้วเราก็สามารถจะดึงไฟล์นี้ไปใช้ได้จากทุกเครื่องในคลินิก เห็นไหมครับ สะดวกไหมครับ ง่ายดี เห็นไหมฮะ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ได้ติดตามวิดีโอ หวังว่าทุกๆคนนะครับ คงได้รับประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยจากการติดตามวิดีโอครั้งนี้ ที่สำคัญก็คือเราก็จะสามารถติดตั้งระบบ CentOS Percona Samba Server เพื่อที่จะใช้งานในคลินิก โดยไม่ต้องไปจ้างใครมาติดตั้งให้เสียเงินนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือระบบที่ผมแนะนำท่านนี้เป็นระบบที่ค่อนข้าง stable มากนะครับ สามารถที่จะใช้ได้ ก็จนกว่าจะ end of life ของ CentOS นะครับ ก็ประมาณอีก 5 ปี โดยที่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร สำหรับวิดีโอชุดนี้ผมก็ขอคงจบลงเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับชุดนี้นะครับ ชุดต่อไปผมถ้าเกิดมีเวลานะครับ จะทำวิดีโอสอนการติดตั้งระบบ PACS นะครับ PACS ก็คือระบบ ภาพเอ็กซเรย์ครับ ใครมีเครื่องอัลตราซาวด์ต้องการเก็บภาพไว้ในระบบคอมพิวเตอร์ สามารถจะ access ได้ วัดค่าได้ วัดมุมได้ คลินิกไหนมีเครื่องเอ็กซเรย์ถ้าเกิดสมมุติว่า เป็นคลินิกใหญ่ๆจริงๆ มีเครื่องเอ็กซเรย์ก็สามารถใช้ประโยชน์จากระบบ PACS ได้ในการเก็บภาพไม่ต้องล้างฟิล์มนะครับ ก็ ติดตามวิดีโอชุดหน้านะครับ เรื่องระบบ PACS นะครับ กับเซิร์ฟเวอร์ Linux เช่นเดิม ขอบคุณมากครับที่ได้ติดตาม สวัสดีครับ